ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแสดงอำนาจ I เฉาสยงออกจากเมืองทะเลเซาและมุ่งหน้ากลับไปยังเมืองหลวง โจหลินได้สั่งการให้องครักษ์ลับตรวจสอบข่าวของสำนักคังเฉียงแบบลับๆตัวเขาได้กลับไปที่โรงเตี๊ยมอีกรอบและฟังเรื่องราวจากนักเล่าเรื่องอีก เขาเชื่อว่าเขาจะเดาตัวตนของจางอยู่ออกหากเขาตั้งใจฟังและสุดท้ายก็ได้ข้อมูลกลับไปเพิ่ม การบ่มเพาะเมื่อสามแสนปีก่อน ในใจของโจหลินเต้นรัว เขาไม่ได้ไปไหนเลยในวันนี้เขาแทบจะอยู่ในโรงเตี๊ยมทั้งวันคอยฟังเรื่องเล่าอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่เขาฟังนั้นความตื่นเต้นและความคาดหวังในใจก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย ด้านนอกสำนักคังเฉียงกลุ่มสัตว์อสูรก็ได้มาถึงสำนักท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย จิ้งจอกพันหน้าที่ได้รับคำสั่งจากจางอยู่ให้ไปรออยู่ที่หน้าประตูสำนักตั้งแต่เช้าตอนที่นางเห็นเหล่าสัตว์อสูรเข้ามา นางก็อดสงสัยไม่ได้ เป็นเจ้าสำนักที่รับสัตว์อสูรเหล่านี้เข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงจริงๆด้วย จิ้งจอกพันหน้าราชามังกรแดงและราชาอินทรีปีกฟ้าก็มองเห็นจิ้งจอกพันหน้าที่หน้าประตูสำนักทันทีพวกเขาไม่รู้ว่านี่คือจิ้งจอกพันหน้าคนละตัวกับที่พวกเขาเคยเจอในเขตมืด ฮ่าฮ่าจิ้งจอกพันหน้าเจ้ามารับพวกเราที่นี่หรือราชามังกรแดงพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่นี่หาเจอยากจริงๆเราถามหลายคนมากกว่าจะหาเจอ จิ้งจอกพันหน้ามองไปที่พวกนั้นและพูดด้วยท่าทีเฉยเมยมากับข้าเจ้าสำนักรอพวกเจ้าอยู่นานแล้ว หลังจากนั้นจิ้งจอกพันหน้าก็ได้หันกลับและเดินเข้าไปในสำนักตามบันไดศิลาที่สร้างขึ้นมาใหม่ แปลกทำไมอยู่ๆจิ้งจอกพันหน้าถึงได้เย็นชาขึ้นมาราชามังกรแดงสงสัยคงไม่ใช่เพราะจิ้งจอกพันหน้าคิดจะฮุบรางวัลไว้คนเดียวหรอกนะ เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้ราชามังแกรงก็ทำใจเย็นต่อไปไม่ได้เขารีบไล่ตามไปทันทีราชาอินทรีปีกฟ้าและสัตว์อสูรตัวอื่นๆก็รีบตามไปด้วยเช่นกัน ผู้บัญชาการเจียงที่รับหน้าที่ดูแลประตูและกลุ่มทหารต่างก็มองดูฉากนี้ด้วยความกดดันไม่กล้าที่จะเข้าไปห้ามพวกนี้เลยแม้แต่น้อย กลุ่มสัตว์อสูรอีกแล้วผู้บัญชาการเจียงกลืนน้ำลายสำนักคังเฉียงยิ่งน่ากลัวขึ้นมากเรื่อยๆในเวลาเดียวกันคนมากมายที่ประตูก็เห็นฉากนี้พวกเขาต่างก็คิดแบบนั้นในใจเช่นกัน สัตว์อสูรพวกนี้มายังสำนักคังเฉียงจริงๆเป็นไปไม่ได้พวกนี้เป็นศิษย์ของชั้นเรียนสัตว์อสูรหรือ ชั้นเรียนสัตว์อสูรไม่ใช่ว่ามันจะน่ากลัวไปหน่อยหรือไง ด้านนอกสำนักนั้นเต็มไปด้วยเสียงผู้คนพูดคุยกัน สัตว์อสูรขอบเขตตันส่วนนั้นเพียงพอจะทำให้เขตตงโจวสั่นคลอนได้ มันสามารถทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องหวาดกลัวได้และชั้นเรียนสัตว์อสูรในสำนักคังเฉียงก็เต็มไปด้วยกลุ่มสัตว์อสูรแบบนั้น ใครจะกล้ามองข้ามชั้นเรียนที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรขอบเขตตันส่วนบ้าง จากนี้ไปชั้นเรียนสัตว์อสูรของสำนักคังเฉียงจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของสำนักคังเฉียงไปหลังจากที่เข้ามาในสำนักแล้วราชามังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆต่างก็มองไปรอบๆสำนักคังเฉียงแห่งนี้ก็ไม่ได้ดูพิเศษอะไรราชามังแกรงพึมพำออกมาที่นี่คือที่ที่ชายที่แข็งแกร่งที่จิ้งจอกพันหน้าพูดถึงอยู่งั้นหรือ ราชาอินทรีปีกฟ้าคิ้วขมวดสภาพแวดล้อมของที่นี่น่าผิดหวังนัก เหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ตกลงเข้าร่วมสำนักคังเฉียงและยอมเสียแม้กระทั่งหุบเขาเฟิงเหลยก็เพราะจิ้งจอกพันหน้าบอกเขาว่าเจ้าสำนักสามารถปลุกสายเลือดอินทรีปีกทองของเขาได้ สิ่งที่จิ้งจอกพันหน้าพูดมาจะเป็นจริงหรือไม่หากจิ้งจอกพันหน้ากล้าโกหกข้าข้าจะต้องให้นางชดใช้ราชาอินทรีปีกฟ้าหรี่ตาลงเล็กน้อยข้าราชาอินทรีปีกฟ้าไม่ยอมให้ใครมาหลอกได้ เทียบกับราชามังกรแล้วเขากล้าหาญมากกว่าตอนที่เขายังไม่ได้เป็นเจ้าแห่งเขตมืดเขาก็กล้าเผชิญหน้ากับจิ้งจอกพันหน้าแล้วตอนนี้เมื่อเขาได้กลายเป็นเจ้าแห่งเขตมืดได้เขาก็กลัวจิ้งจอกพันหน้าน้อยลงไปอีก อันที่จริงเขากลัวเบื้องหลังของจิ้งจอกพันหน้าต่างหากแต่นั่นก็แค่กลัวถ้าเขาโดนหาเรื่องจริงๆเขาก็กล้าที่จะฆ่าจิ้งจอกพันหน้าแล้วเข้าไปซ่อนตัวในเขตมืด คนอื่นๆอาจจะไม่รู้แต่เขารู้ดีว่ามีสัตว์อสูรที่น่ากลัวมากมายในเขตมืดที่แม้แต่ราชาจิ้งจอกก็ไม่กล้ามายุ่งด้วย กลุ่มสัตว์อสูรเดินตามหลังจิ้งจอกพันหน้าไป แต่ในใจพวกนั้นต่างก็พากันขบคิดเรื่องต่างๆพวกนี้ล้วนแต่หงุดหงิดกับการมาที่นี่แม้ว่าจะยอมเข้าร่วมชั้นเรียนสัตว์อสูรแต่ความคิดของพวกนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ในเวลาอันสั้น ไม่นานจิ้งจอกพันหน้าก็พาพวกนั้นเข้ามายังห้องเรียน เจ้าสำนักจิ้งจอกพันหน้าหยุดและทำความเคารพชายหนุ่ม ตอนนั้นเองราชามังแกรงและราชาอินทรีปีกฟ้ากับพวกสัตว์อสูรด้านหลังก็ได้เห็นจางหยู ชายคนนี้คือเจ้าสำนักหรือราชามังกรแดงมองไปที่จางหยูและแสดงสายตาสงสัยออกมามันไม่ธรรมดาไปหน่อยหรือไง